ละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันเป็นกระสือ ไปรับชมกันเลย ขอ ขอ เอ๊ะ อืม วันนี้เป็นวันที่ดีเลยนะ ที่เราจะได้ไปเล่นกับพี่โจเซฟ ไม่ได้ออกกล้องนานแล้วเนาะ วันนี้ก็มาออกกล้องบ้าง ปกติจะเป็นพี่โจเซฟใช่ไหมที่ออกกล้องอ่ะ ใช่ วันนี้เราขอออกบ้าง พี่โจเซฟตามมานี่แล้ว โอเค ไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน โอเค อุ๊ย บินไปเลย ในเมื่อไม่มีการเสียเวลา เราจะไม่ใช้ เออ เราจะไม่ใช้จักรยานหรืออะไรแล้วนะ เราจะบินไปเอง บางทีก็ใช้นะ ว้าว บางคนอาจจะคิดว่าเสียงเราเปลี่ยนไป เราจะดัดเสียง แบบคนละแบบกันนะ ถ้าบางวันเราไม่สบายเราก็จะดัดเสียงอย่างนี้ ถ้าบางวันเราสบายเราก็จะดัดเสียงอย่างแบบ ที่ทุกคนเคยได้ยินนะ ไม่รู้ว่า ดัดแบบไหนก็ได้แน่แหละ <laughs> เวลาผ่านไป เอ๊ะ สิบสองนาฬิกาแล้วนะ เล่นกันมานานสักแค่ไหนแล้วเนี่ย ไปกินข้าว ใช้จักรยานก่อน จักรยาน ปั่นจักรยาน เร็ว ปั่น สอนมาเลยพี่ น้องปั่นช้าๆหน่อยพี่ปั่นไม่ทันระวังรถ โน่นโน่นระวังรถ รู้แล้วนะพี่ โอ้ย พี่ตรงนั้นมีตำรวจ ใจน้องจะกลัวทำไมเล่า <sighs> ง่วงนอนอ่ะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ สวัสดีครับคุณตำรวจ อ้าว สวัสดีจ้าเด็กๆ อืม น้องปั่นช้าๆหน่อยพี่ปั่นไม่ทันนะ เดี๋ยวพี่ก็ล้มหรอก เออ รู้แล้วนะ ลงมา เฮ้ย ซื้ออะไรดี เอ๊ะ ตังค์ไม่พอนี่นะ พี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วหนูเลี้ยงพี่ด้วย ไปเอาตังค์ข้างๆร้าน มีอยู่พันหนึ่งเองอะ ทำไมเด็กอย่างเราต้องมีเงินน้อยด้วยอะ เออ กินไหมพี่ ไม่เป็นไรหรอกน้อง เรามีตังค์อยู่ห้าร้อย มีอะไรห้าร้อยบาทไหมนะ อันนี้ กินแค่เค้กก็ได้ อืม สงสารพี่เราจัง อืม การเวลาผ่านไป สิบห้านาฬิกาแล้วนี่นะ เอิม เอ้ย พี่เราว่าเราไปก็ได้แล้วแหละ กินนานละ น้อง พี่บักน่ะ โอ้ย โอเค หายบักแล้ว ตามมาเลย ใกล้จะตอนเย็นแล้วด้วยสิ <sighs> ไอ้ง่วงนอนอีกแล้วอ่ะ อืม อืม เล่นอะไรกันดีนะ โอ๊ย ปั่นจักรยานเข้ามาทำไมเดี๋ยวแม่เราก็ด่าดอก เออ ใช่ใช่ ชึบ ลุกขึ้น เอ้ย เธอไปดูบ้านฉันไหม ฉันโหลดไอเกมมันนั้นมาด้วยแหละ Minecraft แท้อะ Minecraft แท้เหรอ ใช่ใช่ใช่ หูน่าสุดยอด ฉันไม่เคยโหลด แต่ฉันเคยเล่นนะ ตอนเด็กๆ เธอกับฉันเนี่ยเล่นเกม Minecraft ด้วยกัน ดูนะ ว้าว เจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่ ยี่สิบนาฬิกาแล้วนี่นะพี่ไปอาบน้ำ โอเค โอ้ย โอ้ยลืมไปเลยเชียว เอ้ย อาบน้ำอย่างสบายใจ ชึบ แต่งเสื้อผ้า นี่ไง ไปเล่นเกมไหมครับพี่รอดีกว่า พี่ขอยืมเล่นเกมหน่อยนะ ได้เลย โอ้ย เอ้ย หลังจากนั้น เอ๊ะตีหนึ่งแล้วดินาทุกคนดูดินี่นี่นี่เนี่ย โอ้โห ไวมากๆ โอ้ย เปลี่ยนชุด โอเคได้ละ อืมแต่ดูน้องเล่นบ้าง น้องไอ้ตอนนี้ตอนต้องตีนะน้อง เดี๋ยวน้องก็ตายหรอก เร็วๆน้องเดี๋ยวพี่ช่วย โอเคค่ะพี่ อืม โอ้โห ไม่กี่วิตีสองแล้วทุกคนดูดิ โอ้ my god โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกปวดคอเนี่ย โอ๊ย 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 ช่วยด้วย โอ๊ย อ้า อ้า เออ แร่ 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 นนน้อง พี่รู้สึกว่ามีพี่ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆอยู่ข้างหน้าต่างอะ จริงเหรอพี่ อาจจะเป็นเสียงลมก็ได้มั้งโอ้ยเสียงลมอะไรแว่วแว่แล้วน้อง เออ เสียงอะไรอะไปดูดิ อุ๊ย อุ๊ย อะไรอะน้อง อะไรอะพี่ กลัว นั่นดูนั่นดิ ไอ้นั่นมันกระสือนี่นะ อ้ายวิ่ง วิ่ง วิ่ง เข้าในห้องนอนแล้วน้อง เออปิดหน้าต่างให้หมด ปิดให้หมด ปิดทุกบ้าน ปิดม่าน ปิดให้หมดเลยน้อง อ่า อ่า ปิดไม่สนลูกใคร ปิดไม่สนลูกใคร อ่ากลัว กลัวสุดๆเลยอะทุกคน เจอผีกระสือทุกคน มันมีจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาเอามาแต่งอะทุกคน โอ้ย น่ากลัว อือ ปิด อือกะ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 กระสือ ปิด ใจแข็งปิด เออเอามาวางอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ย จะมานั่งทำไมอีกแล้ว โอ้ย ทิ้ง เออกลัว พี่คะนอน มีกระสือ เอ๊ะ บ้านเรามียันนี่นะ ไม่สามารถเข้าบ้านเราได้ ใช่ แร่ แร่ เอ๊ะกระสือมันลอยอยู่ ออกไปดูดิเอ๊ะ อะอะนั่นไง อะ กระสือมันกินอะไรอยู่นะ จะจะช่วย ด้วยแร่ แร่ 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 ก็กระสือมันมันเป็นทางบ้านแม่แม่แม่เราแล้วจะจะช่วยดู น้องเป็นอะไรน้องเดี๋ยวพี่ไปช่วยก็กระสือมันปิดปิดปิดน้องเข้ามาอ้า พี่ หนูขอถามได้ไหมถามอะไรเหรอน้อง ไปคุยกันในห้องก่อนกลัว ประตูทำไมเปิดไว้อย่างนั้นน่ะโอ้ยปิดสักที คือกระสือตนนั้นนะมันเหมือนแม่เรามากๆเลยนะ จริงเหรอน้องหรือ ใช่ทั้งหน้าตารูปร่าง ผมก็เหมือนสีผมก็ด้วย หนูสามารถรู้ได้ว่ากระสือตัวนั้นคือแม่ของหนู จริงเหรอน้อง ใช่สิ เฮ้ย แต่ตอนนั้นหนูเห็นมันบินเข้าไปข้างๆบ้านมามันบินเข้าไปในบ้านน่ะ จริงเหรอน้อง ใช่ เอ้ย แร่ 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 นี่คือร่างของฉัน ราช กวิวกวิว เอ๊ะเช้าแล้วเหรอเนี่ยน้องลุกขึ้นเร็ว พี่หนูยังกลัวอยู่เลยไม่เป็นไรน้อง จับมือพี่เอาไว้ก้าวก้าวไปข้างหน้า เอ้ยเช้าแล้วนี่นะจะกลัวอะไรอีกแล้วเออไปดูที่บ้าน ชึบเอ้ย หนูกลัวพี่อย่าเถอะน้องต้องเข้าไปดู เฮ้ย พี่เคยบอก ไม่จำได้ว่าพี่เคยดูเรื่องกระสือมา กระสือตัวนั้นน่ะ กระสือเขาบอกว่าถ้าตอนกลางคืนน่ะตอนตีสามอ่ะ มันจะออกถอดหัวออกมาถ้าถ้าตอนเช้าตีสิบตีสิบเอ็ดหรือว่าตอนเช้าเนี่ยแหละมันก็จะกลับเข้าร่างตัวเอง เฮ้ยจริงเหรอพี่ เอ้ยเอ้ย ดียะ เอ๊ะ แม่ นั่นแม่เรานี่นา นั่นแม่เราจริงๆด้วย แต่แม่ก็อาการปกตินะ ไม่มีอะไรหรอก มันอาจจะไม่ใช่กระสือแม่เธอก็ได้ แต่ฉันก็ สงสัยใจว่า มันน่าจะเป็นกระสือแม่ฉัน ไม่เป็นไรหรอกนะ เอ้ย ไม่ใช่หรอกนะเธออาจจะไอ้นั้นตาฝาดไปหรือเปล่ามันอาจจะเป็นกระสือคนอื่นแม่เราไม่ใช่เป็นกระสือหรอก แม่เราเป็นคนปกติ แม่เราแขวนพระอยู่ด้วย ใช่ใช่ใช่ หนูก็จำได้ว่าแม่หนูแขวนพระ ผีกระสือไม่สามารถถอดหัวตรงที่พระใส่ได้ ใช่ใช่ งั้นเราไปกันเถอะโอเค ตึงตึง ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อุ้ย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย